ตอนนี้เราจะลองกระแทกหลุมดูนะครับระดับเครื่อง ไม่โดนนะครับไม่ติดนะครับ ไม่โดนไม่ติดนะครับโอเค5 ตันครับนะฮะ โอเคครับถ้าไม่ติดก็ถือว่าปลอดภัยแล้วแหละนะฮะคันนี้ช่วงล่างเตี้ยมากนะครับ เตี้ยมากๆดูโอ้โหก็ต้องบอกว่าเราดูจุดที่ติดนะครับเราทดสอบดูว่าจุดไหนที่จะติดบ้างนะครับถังน้ำมันติดก็ตัดไปนิดนึงแล้ว ส่วนคานชกไฟก็จะเหลือเฉียดฉิวก็ไม่ติดนะครับ ระดับ5 ตันแล้วก็ปล่อยรถให้ กระแทก ทางต่างระดับถ้าติดต้องได้ยินเสียงแล้วครับนะฮะ ก็โอเคอ่ะถือว่าใช้ได้ผ่าน ช่วงล่างแน่นๆครับ KBZ โอ้โห คันนี้ดัดแหนบใหม่ครับ ดัดแหนบใหม่จัดทรงใหม่ กล่องโหลดแล้วก็ ดามให้นะครับถ้าไม่ดามแตกฮะทนไม่ไหวต้องดาม ใส่ลูกยางเกาะหัวเพลา เพิ่ม โชคเข้าไปอีกหนึ่งคู่ โอ้โห เป็นรองแหนบแบบมีสกีใส่โชคไขว้6ต้นเลย รวมของเดิมด้วยนะฮะ โชคไขว้มี4โชคหลักมี2ทั้งหมดเป็น6ต้น โอ้โหจะแน่นไปไหนเนี่ย KBZ ฮะคันนี้ฮะไม่ธรรมดา เขาแบก5 ตันนะครับลำนี้ สุดๆครับแป้นรองแหนบแบบมีสกีนะครับ ประมาณนี้ ช่วงล่างแน่นมาก ดูซะก่อนว่ารถอะไร อยากได้เตี้ยนิดนึงฮะ KBZ ครับ สวยงามครับลำนี้ โอ้โห อันนี้เครื่องเขาเคยถ่ายให้ดูแล้วนะฮะเครื่องเป็น All New นะครับ ป๊าดคักแท้ ดูครับโอ้โห สุด คันนี้มาแนวแบบจัดเต็มเลยนะฮะ ดิสใหญ่ ดิสใหญ่ด้วย เซตช่วงล่างใหม่ครับ โห ช่วงล่างโหดมากครับ สุดยอด โหดจริงครับลำนี้ฮะ ช่วงล่างก็โหดจริงดูครับแน่นมาก ต้องเตี้ยครับลูกค้าบอกต้องเตี้ย สูงไม่ได้ สูงขับไม่มัน ติดตรงไหนตัดตรงนั้นครับ <laughs> ติดตรงไหนก็ตัดตรงนั้นไม่ยากครับ อยากจะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับโอ้โห KBZ อยากจะแบก5 ตันซะแล้ว จัดไป วันนี้ลูกค้ามาทำทรงใหม่ครับอยากจะได้เตี้ยกว่าเดิมครับโอ้โห สุดๆคันนี้ ตอนนี้แบกน้ำหนักที่ประมาณ4 ตันครึ่งครับ นี่ฮะ เตี้ยจัดเลยครับวันนี้มาอยากได้เตี้ยจัดเตี้ยเลยครับ เอาเลยนะฮะ ติดตรงไหนก็ตัดตรงนั้นครับ สุดยอด วันนี้เราจะแบก5 ตันอีกแล้วครับสำหรับ KBZ นะฮะ แต่วันนี้หน้าไม่ลอยเยอะเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าโหลดท้ายลงเยอะครับ ตอนนี้เราจะลองกระแทกหลุมดูนะครับระดับเครื่อง ไม่โดนนะครับไม่ติดนะครับ ไม่โดนไม่ติดนะครับโอเค5 ตันครับนะฮะ โอเคครับถ้าไม่ติดก็ถือว่าปลอดภัยแล้วแหละนะฮะคันนี้ช่วงล่างเตี้ยมากนะครับ เตี้ยมากๆดูโอ้โหก็ต้องบอกว่าเราดูจุดที่ติดนะครับเราทดสอบดูว่าจุดไหนที่จะติดบ้างนะครับถังน้ำมันติดก็ตัดไปนิดนึงแล้ว ส่วนคานชกไฟก็จะเหลือเฉียดฉิวก็ไม่ติดนะครับ ระดับ5 ตันแล้วก็ปล่อยรถให้ กระแทก ทางต่างระดับถ้าติดต้องได้ยินเสียงแล้วครับนะฮะ ก็โอเคอ่ะถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับคันนี้นะครับ KBZ ครับจัดทรงให้ใหม่นะฮะ ปรับแต่งให้ใหม่ โอ้โห เอาแบบเตี้ยๆกันไปเลยครับวันนี้ครับ เล่นกันแบบเตี้ยๆลูกค้ามาจัดทรงใหม่ครับ อยากได้เตี้ยๆครับและแบก5 ตันได้นะครับจัดให้ครับ แบกได้จริงครับนะฮะ <laughs> โอ้โหเห็นเก่าๆอย่างนี้ฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ KBZ เรานะฮะ ต้องบอกว่าเขาสุดจริงๆครับคันนี้ ก็รถรุ่นเก่านะครับเอามาปรับแต่งนะฮะดามคัสซีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เพลาลอยเรียบร้อยช่วงล่างเราทำให้ใหม่ครับวันนี้นะครับ จัดช่วงล่างแบบเตี้ยๆลูกค้าต้องการเตี้ยแล้วก็แบกได้5 ตันครับนะฮะเราทำการทดสอบแล้วไม่ติดนะครับเวลาที่กระแทกแต่ต้องบอกว่าตอนเนี้ย รถที่เราลองเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ใส่โช้คนะฮะซึ่งไม่ได้ใส่โช้คเนี่ยการกระแทกของเขาเนี่ยย่อมเขาเรียกว่าย่อมมีการเคลื่อนไหวได้มากกว่ารถที่ใส่โช้คนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คือเราไม่ได้ใส่โช้คนะครับ นี่ครับจะให้ดู เราไม่ได้ใส่โช้คเพราะอะไรเพราะว่า เราต้องการดูว่าเวลาที่รถตกหลุมเนี่ยการกระแทกเนี่ยมันจะกระแทกได้ รถมันจะยุบตัวได้มากกว่าที่ใส่โช้คนะครับถ้าใส่โช้คแล้วรถมันจะยุบตัวได้น้อยถ้าไม่ได้ใส่โช้คเนี่ยรถจะยุบตัวได้มากดังนั้นเราก็ลองกระแทกเลยครับ จ้ำหลุมดูหรือว่าวิ่งตามทางต่างระดับดูว่ามันจะติดอะไรไหม ถ้ากระแทกหลุมแล้วไม่ติดก็โอเคนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าใส่โช้คเนี่ยการกระแทกของเขาเนี่ยเขาก็จะมีโช้คเป็นตัวรองรับ support อยู่แล้วก็อาจจะไม่มีปัญหานะครับซึ่งถ้าไม่ใส่โช้คไม่มีปัญหาแสดงว่าใส่โช้คก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับโอเคคันนี้ก็ผ่านครับช่วงล่างแน่นๆ KBZ ครับมา เอาให้เหลือย่อๆอย่างนี้พอได้อยู่นะพอได้ <laughs> แหมตอนแรกสูงนะครับคันนี้บรรทุกได้อยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้5 ตันเขาบรรทุกได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าลูกค้ามาจัดทรงใหม่คือต้องการให้เตี้ยและแบกได้ นะครับ5 ตันด้วยเตี้ยกว่าเดิม3 นิ้วครับโอ้โห จะสุดไปไหนเนี่ย KBZ ขอบคุณมากๆครับจัดไปครับ ส่งงานครับ KBZ ครับ ช่วงล่าง 5 ตัน สายย่อนะครับ ย่อไม่เยอะครับ แต่ก็ย่อพอสวยงามครับ <laughs> ช่วงล่างอาจจะแข็งนิดนึงนะครับ อาจจะแข็งนิดนึง นะฮะ แต่ก็แบกได้ครับ 5 ตันนะไม่นั่งเพลาครับ ขอบคุณมากๆนะครับ